อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เรามาพบกับช่องครอบครัวพุทธเกษตร Homdin Channel กับช่วงค่ำๆเย็นๆ อากาศเย็นๆณ ท้องทุ่ง ข้าวที่กำลังสวยงามในการออกรวง ซึ่งอยู่ใน ธรรมชาติที่เป็นท้องทุ่งนานะครับ พร้อมเสียงน้ำไหล พร้อมเสียงน้ำไหลที่ไหล อยู่คลองที่อยู่ข้างๆกับทุ่งนานะครับ เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศในยามเย็นๆเนาะมาดูข้าว กำ ออกรวงแล้ว แล้วก็ ข้าวช่วงที่ผ่านมาน้ำ เยอะ เกือบถึงรวงข้าว แต่ตอนนี้น้ำก็ได้ลด ก็ทำให้ข้าวส่วนหนึ่งก็ล้มลงบ้าง กับบรรยากาศ ยามเย็นๆมาดูว่า นาข้าวที่อยู่รอบ บริเวณข้างวัดเกาะกระชายกับธรรมชาติที่สมบูรณ์เนาะก็เลยเก็บมาฝากทุกท่านว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ผ่านมา เราได้ลงคลิปตั้งแต่การหว่านข้าวหรือว่าคลิป ตั้งแต่การไถมาแล้ว แล้วก็ต้นเขียวขจีทีนี้ เมื่อออกรวง อยู่ในช่วง รวงข้าวอยู่ในน้ำรวงข้าวน้ำนมเนาะก็เลยอยากเก็บ มาฝากว่าบรรยากาศข้าวเป็นยังไงบ้างสวยงามเลยครับเลยทีเดียว ข้าวในโซนนี้นิยมจะปลูกอยู่จะมีข้าวอยู่2สายพันธุ์หลักๆก็คือข้าวมะลิปทุมธานี105แล้วก็ข้าวปทุมธานี80นะครับ ที่ท่านเห็นน่าจะเป็นข้าวปทุม80ที่ ต้นเขียวขจีสวยงดสวยสดงดงามโดย ลมพัดใบ ดูแล้ว ใครที่ชื่นชอบธรรมชาติก็ ถือว่า ได้ชมธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าข้าว สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับปีนี้ฟ้าฝนเป็นใจตกตลอดแล้วก็ได้ข่าวว่า ฟ้าฝนจะมีพายุเข้าอีกอาทิตย์หน้าเนาะ ก็รู้ว่าไม่รู้ว่าโซนนี้จะ ตกไหม แต่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่ สำหรับนี้ก็เป็นเข้าเดือน10ก็นับถือว่าปลายฝนต้นหนาว มีทั้งฝนมีทั้งลมแล้วก็มีอากาศเย็นๆจากลมเหนือนะครับ ก็ถือว่าอากาศช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสจะ ใน3ฤดูด้วยกันเนาะเดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็อาจจะมีร้อนนิดๆช่วงบ่ายแล้วก็ มีฝนตกในช่วงเย็นๆหรือว่าค่ำๆเนาะก็ถือว่าเป็น อากาศของช่วงเดือน10ปลายฝนต้นหนาวนะครับสำหรับบรรยากาศในยามเย็นๆกับทุ่งนา ที่ยังไม่เป็นทุ่งรวงทองยังเป็นทุ่งที่ รวงข้าว ถูกสายลมพัด ขยับเขยื้อนก็ถือว่าพัดพลิ้ว ตามสายลมก็ถือว่าเราเห็นความงดงามของต้นข้าวเขียวขจีในโซนของจังหวัดนครนายกครับ บรรยากาศในช่วงเย็นๆก็ถือว่าเราจะพาทุกท่าน มาชมด้วยกันกับ คนที่ชื่นชอบทุ่งข้าวนาข้าวที่เขียวขจีนะครับว่า นาข้าว ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างแต่ว่านาข้าวทางโซน อ่างทอง อยุธยาหรือว่านครสวรรค์ลพบุรีก็ ขอให้กำลังใจสำหรับพี่น้องชาวนาทางโซนนั้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้หลายๆพื้นที่ทางโซนภาคกลางถูกน้ำท่วม ข้าวก็ เก็บเกี่ยวบางพื้นที่ก็เก็บเกี่ยวไม่ทันนะครับก็ขอให้กำลังใจกับวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยครับ ด้วยเหตุผล กับการเก็บบรรยากาศมาฝากก็เพื่อให้เราได้ชมธรรมชาติร่วมกันว่าธรรมชาติ ที่แบบทุ่งนาในทุกวันนี้ในเมืองเราหาได้ยากแล้วก็ หาชมได้ยากก็จะส่วนใหญ่จะเป็นตึกราบ้านช่องเลยเราเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านได้รับชมร่วมกันนะครับกับบรรยากาศในยามเย็นๆเสียงนกร้องเสียงน้ำไหล เราก็ได้ชมท้องนาที่เขียวขจีที่ ออกรวงเป็นน้ำนมอยู่ อีกประมาณสัก2 อาทิตย์เราก็จะได้เห็นความเป็น ทุ่งรวงทองแล้วครับว่า ธรรมชาติที่สรรสร้างแล้วก็ ถือว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวตามคำโบราณที่กล่าวไว้ในเมืองไทยของเรา ประเทศไทยของเราก็คือเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักของ ประชากรส่วนใหญ่นะครับ นครนายกเองก็ 60-70% ก็ทำเกษตร โดยการทำนาอยู่เช่นกันในสวนที่เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำที่ปลูกพืชไม้ผลไม่ได้ก็จะใช้เป็นในการทำนา บางจุดก็ทำนาปลังได้ด้วยนะครับ นี่เอง ด้วยอากาศเย็นๆโดยอากาศด้วยธรรมชาติเลยเรามาเก็บบรรยากาศมาเล่าสู่กันฟังได้ชมธรรมชาติในยามเย็นๆนะครับว่าทุ่งนา แห่งนี้ยังมีความหวังแล้วก็ รู้สึกว่าปีนี้ ทุ่งนาเองก็ ยังให้ความ สำเร็จในเรื่องของการออกรวงให้กับชาวนาได้เห็นผลผลิตแล้วก็ชื่นใจด้วยนะครับ ก็ถือว่า ในโซนนี้ไม่มีน้ำท่วมเลยก็ทำให้นาข้าว เจริญเติบโตที่ดีแล้วก็ให้รวงดูครับให้รวงยังเป็นน้ำนมอยู่ถือว่า ให้รวง ถือว่าเป็นข้าวพันธุ์ปทุมธานี 80 ก็ถือว่าเป็นข้าวที่ มีคุณภาพนะครับ ก็ไทยชอบทานก็อร่อยนุ่มดีเหมือนกันนะครับหอม อยู่ นี่ด้วยธรรมชาติอย่างนี้เองครับเก็บมาฝากหวังว่าท่านคงให้การติดตามให้กำลังใจ กันในการชมธรรมชาติในยามเย็นๆนะครับในการ ชมทุ่งนา ที่กำลังออกที่ออกรวงเป็นข้าวน้ำนมแล้ว อีกสักหน่อย ถ้าเขียวกว่านี้ถ้าคนสมัยก่อนจะไปทำข้าวเม่าได้ครับ ถือว่าเป็นทำข้าวเม่าได้แต่ว่าทุกวันนี้เป็นข้าวเม่าอีกประเภทหนึ่งเราก็หากินยากครับก็หาทานยากครับ ก็ถือว่า เป็นพัฒนาการหรือว่าเป็นพลวัตของ การ เป็นวิถีแตกต่างกันไปในตามยุคนะครับก็ถือว่าวันนี้เราเก็บบรรยากาศมาฝากในยามเย็นๆนะครับ กับทุ่งนาที่อยู่รอบข้างวัดเกาะกระชายมาให้ชมธรรมชาติกับแสงอาทิตย์ที่กำลังจะคล้อยลับตาลงอัสดงลงในยามเย็นนะครับ ก็ ถือว่าวันนี้ฝนไม่ตกแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อตอน เช้าตอนเที่ยงก็คิดว่าแต่ฝนจะตกครับแต่ว่าก็ไม่ตกครับก็ถือว่า ทำให้ธรรมชาติในยามนี้เสียงนกเสียงกาออกมาหา เหยื่อร้องก็ทำให้เกิดบรรยากาศที่ น่าถ่ายทอด ให้ท่านทั้งหลายที่ อยู่ไกลบ้านได้รับชมที่ชื่นชอบธรรมชาติได้รับชมร่วมกันก็ถือว่า เป็น ทางทีมงานหรือช่องของเราจะเน้นในเรื่องของการเกษตรแล้วก็ธรรมชาติมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาสร้าง แนวทางหรือว่าสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนทำการเกษตรของแต่ละพื้นที่ก็จะมีแนวทางในการจัดการแตกต่างกันไปนะครับ ก็ถือว่าข้าวรวงก็สวยงาม อีก 2-3 อาทิตย์เราจะไม่พลาดจะมาเก็บบรรยากาศแบบเป็นรุ่งรวงทองมาฝากแล้วก็มีดอกหญ้าดอกไม้ที่อยู่ข้างๆแปลงข้าวให้เราชมสวยงามครับช่วงนี้ ได้หลายพื้นที่มีดอกหญ้าพื้นที่ที่ออกดอกหญ้าดอกหญ้าเองก็ทยอยออกให้ เราชื่นชมคนที่ชอบถ่ายรูปดอกหญ้าก็ มีโอกาสไปถ่ายดอกหญ้าได้แต่ว่าบางพื้นที่ยังเป็นพื้นที่ปิดอยู่ก็ยังไม่ได้เปิดก็ รอคอยสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆได้ถ่ายให้เราได้ชมกันนะครับ นี่แหละครับเรามาเก็บบรรยากาศมาฝากเห็นไหมเห็นแมลงมากินดอกไม้นะครับ เห็นแมลง เราจึงเก็บบรรยากาศโดยแบบธรรมชาติธรรมชาติมาฝากทุกท่านกับลมเย็นๆในช่วงเย็นๆเนาะสายพัด ดอกหญ้าเราก็ทำให้เห็นถึง ความสมบูรณ์ของธรรมชาติในเรื่องระบบนิเวศ นี่แหละครับด้วยธรรมชาติอย่างนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีเสียงนกที่หากินอยู่ ยังไม่กลับรังก็มีเสียงร้อง นกตะแววตะอะไรนกอะไรสักอย่างนะครับแต่จำชื่อไม่ได้ขออภัยครับว่าเสียงเขาจะเป็นเอกลักษณ์ เสียงแหลมๆร้องเรียกขานกันหากินรวม กลุ่มกันนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศในยามเย็นๆเราจะเก็บมาฝากมา ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับแล้วก็มี ต้นไม้ราบก็มีเยอะนะครับดอกหญ้า ที่เป็นศัตรูพืชแต่ว่าก็อยู่ในคันนาก็ อยู่ตรงนี้ก็ข้างนี้ก็เป็นคลองเล็กๆที่อยู่ข้าวนะครับ นี่แหละครับด้วยเหตุนี้เองด้วยบรรยากาศอย่างนี้เองเราจึงเก็บมาฝาก มาให้ทุกท่านได้รับชมไปด้วยกันแล้วก็ จะไม่พลาดกับบรรยากาศในยามที่เป็นธรรมชาติที่เราสรรหาแล้วก็ นำพามาให้รับชมร่วมกันนะครับ เราทุกท่านที่ให้กำลังใจที่ติดตามอยู่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ กดช่วยกดติดตามแล้วก็กด Subscribe อยู่ เรากดไลค์กดแชร์อยู่ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยท่านใดที่ ยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนฝาก Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ หาบรรยากาศมา ให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดทางช่องเราก็ขออภัยทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้น้ำมันท่วมช่วงข้าวเล็กๆก็จะทำให้ข้าว จะห่างๆหน่อยนะครับ และเหมือนตอนที่ปลูกแล้วก็ทำให้ข้าว มันคล้ายๆข้าวมันจมน้ำนะครับแต่ก็ทำข้าวห่างแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะอุดมสมบูรณ์ นี่แหละครับจึงเก็บมาฝากทุกท่านกับบรรยากาศ ในยามเย็นๆนะครับ บรรยากาศแบบนี้ ธรรมชาติแบบนี้เราสัมผัสได้ที่ บ้านนอกหรือว่าวิถีชีวิตของคนในชนบทเท่านั้นนะครับในเมืองของเราเป็นตึกราบ้านช่องหมด เราจึง ไม่พลาดที่เราจะเก็บมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมไปด้วยกัน ทางช่องครอบครัวพุทธเกษตรของหอมดินของเราก็จะ หาเรื่องราวที่เป็นธรรมชาติต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ครับ ทาง ช่องของเราก็จะ หาบรรยากาศแบบนี้เองมานำเสนอเรื่องราวหรือว่ามาให้ท่านได้รับชมธรรมชาติที่เป็นรวงข้าว
เด็กดื้อมาฝาก
อยู่ครับ ตอนนี้เราก็มี สมาชิกไปไหนวันนี้อุ้มแมวเนี่ย นะอุ้มแมวไปไหนวันนี้
เล่น
เล่นนะครับอ๋อวันนี้ ครับเราจะเห็นธรรมชาติในยามเย็นๆนะครับ ทุ่งข้าวเขียวขจีอย่างนี้ก็ถือว่า เป็นความสด ความงดงามของทุ่งนาข้าวนะครับ หลายท่านที่มาท่องเที่ยวนครนายกก็จะ ได้เห็นธรรมชาติเหล่านี้ตลอดข้างทาง ก่อนจะมาเที่ยวในที่ที่ต่างๆนะครับ ด้วยบรรยากาศในยามเย็นๆแบบนี้เราจึงไม่พลาดที่จะเก็บมาฝากกับบรรยากาศท้องทุ่งนาที่กำลังเขียวขจีอยู่แล้วก็ได้ดื่มด่ำธรรมชาติจากการ ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ ด้วยเหตุนี้ด้วยบรรยากาศอย่างนี้เองกับธรรมชาติที่งดงาม กับทุ่งนาข้าวพันธุ์ หอมปทุมธานี 80 ที่กำลังที่ท่านได้รับ ชมอยู่ก็ถือว่า เรามาชื่นชมความงามแล้วก็ มา เห็นธรรมชาติเห็นนาข้าวที่เขียวขจีอย่างนี้ก็ถือว่า ชาวนาปีนี้ก็ถือว่ามีความสุข แม้ว่าในหลายพื้นที่น้ำท่วมแล้วก็ท่วมนาข้าวสูญเสียมากมายแต่ว่าในส่วนนายกก็ถือว่ารอด แล้วก็ในส่วนที่น้ำท่วมจังหวัดที่น้ำท่วมก็ขอให้กำลังใจพี่น้องชาวเกษตรของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะท่วม ทุ่งนาหรือว่าท่วมไม้ผลก็ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการประกอบอาชีพของชาวเกษตรเหมือนกันนะครับ ด้วยบรรยากาศในยามเย็นๆแล้วก็มีเสียงนกแล้วก็นก ก็เริ่มที่จะมากินข้าวแล้วนกกระจิบตัวเล็กๆเห็นไหมครับบิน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 ไปแล้วนะครับ กับบรรยากาศ ที่ธรรมชาติที่สรรสร้างมาในยามเย็นๆเราก็จะเห็นบริบท สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นต้นข้าวที่สมบูรณ์แล้วก็นกหาเหยื่อ กินข้าวนะครับ จึงเก็บบรรยากาศแบบนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
ลูกปลาเต็มเลย
ครับ มาครับมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับไปบันไดครับ ไปข้ามสะพานครับ นะครับเราก็จะมี เด็กพันธุ์ดีมาร่วมแจมกับทริปนี้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังที่จะ ข้ามสะพานคลองอยู่ไม่รู้ว่าจะรอดไหมครับ เราจะไปดูว่าเขาจะตีลังกาแล้วเขาจะก้าวผ่านนะครับ เมื่อคลิปนี้ออกไปก็ถือว่า จะเห็นคนตกน้ำนะครับ แล้วเป็นไง เดี๋ยวข้ามดิข้ามดีๆข้ามดีๆระวังตกกันนะตกแล้วนะตกแล้วนะลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ สวัสดีแฟนคลับก่อนสวัสดีแฟนคลับก่อนเร็ว ดีครับชื่ออะไรชื่ออะไร
นิก
นี่ครับ วันนี้มาทำอะไรวันเนี้ย
มาเล่น
มาเล่นเดี๋ยวโอ้วันนี้เขามาเล่นแมวที่วัดแล้วก็ มาชมธรรมชาติอยู่ข้าง สวนด้วยทุ่งนาแล้วเป็นไงเห็นแดดข้าวแล้วเป็นไงบ้างเขียวขจีดีไหม ชอบไหมแบบนี้ธรรมชาติเนี่ย ชอบเหรอ โอ้อย่าเหมือนกิ้งก่าเวลามันสับประงกเด็กครับเดี๋ยวดิ
กระโดดลงไปนู่น
อ๋อกระโดดเลยใช่ไหม แล้วไอ อีกกี่คิดว่าอีกกี่เดือนจะได้เกี่ยว
เดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งโอ้ผู้
เดือน 2 เดือน
ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
แล้วก็น่าจะ
แต่ก่อน เด็กๆนี้เขาเคยเป็น มีพื้นฐานการเกษตรด้วยเนาะแต่ก่อนมียายทำด้วยเนาะยายทำเนาะ เขาเติบโตมาในท่ามกลางการเกษตรเหมือนกันเด็กๆเขาก็จะรู้ด้วยว่าข้าวในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างกับธรรมชาติอย่างนี้เนาะ
อยากลองแบบว่าเดินได้ไหมเนี่ย อยากลองเดินได้ไหมเนี่ย
อยากลองเป็นระยะนู่นจะไปน้ำจมเดี๋ยวมันเดี๋ยวไฟ
อันนี้น้ำมาจากไหนเนี่ย
มันฝั่ง น้ำมันออกจากฝั่งไงน้ำมันออกจากฝั่งมันก็ไหลไปนู่นหน่อย นะครับก็ถือว่ามี ในคลิปนี้ก็มีแขก ผู้มีเกียรตินะครับ ผู้มีเกียรติ แต่ก่อนชื่อเขา เรียกหลายชื่อทีเดียวไม่ว่าจะเป็นหมูอ้วนนะครับ ถ้าเป็นชื่อแบบสุภาพหน่อยแบบฝรั่งเขาชอบกินฝรั่งหน่อยเขาก็จะนิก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 อย่างเนี้ย แต่ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็ใส่นิกกี้ไปด้วยนะครับ ต่อไปถ้าแบบวิ่งเหมือนลิงหน่อยก็ นิกมังกี้นะครับ นี่ครับก็เห็น เป็นไงจะรีบไปไหนเนี่ย จะรีบไปไหน
มาดูกันเฉยๆมาดูแล้วเอารองเท้าไม่ให้กิน
มาดูเฉยๆใช่ไหมโอ้ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเรา เฮฮาให้ชมแบบสบายๆไม่ต้องเครียดนะเราเห็นไหมน้ำไหลครับบรรยากาศที่เราเก็บมาฝากครับ
เดี๋ยวมาอีกรอบ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอสมควรแก่เวลานะครับก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับเราพาชมนาข้าวที่ข้างวัดเกาะกระชายข้าวพันธุ์หอมมะลิปทุม ธานี80แล้วก็ข้าวหอมมะลิปทุมธานี105นะครับที่กำลัง ออกรวงเป็นน้ำนมอยู่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เริ่มที่จะเข้าเม็ด จะเริ่มที่จะ แก่ไปเรื่อยๆอีก 2-3 อาทิตย์น่าจะเป็นทุ่งรวงทองให้ทุกท่านได้รับชมแล้วตรงนั้นเราจะเก็บมาฝากทุกท่านนะครับก็คลิปนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะครับก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็อย่าลืมสุดท้ายนี้ที่ท่านได้รับชมไปแล้วอย่าลืมให้กำลังใจกับทีมงานช่องครอบครัวพุทธเกษตร Homdin Channel นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับทีมงานให้กับช่องครอบครัวพุทธเกษตรด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้ไม่พลาดกับคลิป ที่เป็นธรรมชาติวิถีแบบบ้านๆแบบวิถีไทยบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับด้วยครับ โอ้